สวัสดีครับผมการ Stagflation ผมอยู่เกมชื่อว่า ตื้อตื้อ ไม่ต้องบอกเสียงก็รู้นะผมเกมนี้ชื่อเกมว่า Pokemon Emerald นะผมอ้าวเฮ้ยจอดำ take 2โอเคมาแล้วนะสวัสดีครับผมชื่อการ Stagflation ผมอยู่ผมนายปริ้นนะฮะอยู่เกมที่ชื่อว่า Pokemon Emerald นะผมเวอร์ชันโปเกมอนเวอร์ชัน Emerald นะผมก็ ครั้งนี้เราหลังจากที่เราได้ทำการฟักไข่นะผมก็ไข่ของมิสุโกโร่นะผมก็ตัวนี้นะผม สังเกตว่ามิสุโกโร่ตัวนี้ถูกฟักมาจากไข่นะผมซึ่งทำให้ได้รับท่าจากพ่อแม่มันมานะผมซึ่งพ่อแม่มันก็ให้ท่า Surf และท่า Waterfall มานะครับ ถามว่าทำไมถึงเหมือนกับว่าในเรื่องไม่ติดต่อกันคือตอนนั้นน่ะอัดคลิปเสร็จแล้วครับของโปเกมอน part นี้นะ แต่ถ้าว่า เราเนี่ย เรียกว่าไงเดีย ไม่ชอบอ่ะคือมันแบบมันไม่ตรงอ่ะมันไม่เข้าใจอ่ะคือเลยแบบเล่นใหม่ดีกว่าผมก็เดี๋ยวนะสักครู่นะ แล้วผมก็หลายๆคนคงถามนะครับว่าอ้าวพี่แล้วพี่ฟักมาได้ไงอ่ะมันโปเกมอน starter ไม่ใช่เหรอ แล้วพี่ไปฟักมาจากไหนครับการฟัก monster ที่เป็น starter ผมคือเราจะได้มาแค่ตัวเดียวใช่ไหมครับตอนเริ่มเกมเลยนะผมก็เราสามารถทำให้มันเกิดการฟักไข่ได้นะผม นี่ไงไข่ได้มาอย่างนี้นะผม จึ๊บ ไข่ได้มานะผมก็คือจะต้องเอาตัวแรกนะผมเป็นโปเกมอนที่เราต้องการครับตามด้วยโปเกมอนอีกตัวนึงที่ชื่อว่า เดี๋ยวสักครู่นะฮะ เอาว่าพาไปที่จับเลยดีกว่าแล้วกันเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะบินไปนะผมไปที่นี่ครับ ที่นี่จะเปิดต่อเมื่อเล่นจนจบลีกก่อนเท่านั้นนะครับผม ไปเลยเลยคอนซ่าบินไปเลย โอเคต่อไปวิ่งมาครับจะวิ่งทำไมกระยางก็มี ดึ๊บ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  โอเคครับผมตรงนี้ครับ เข้าไปผมก็จะเป็นถ้ำผมตรงนี้ปกติแล้วเนี่ยจะได้รับท่า Dig นะครับแต่ว่าเราไม่ได้มารับท่า Dig นะผมเรามา หาโปเกมอนนะผมเห็นไหมครับตรงนี้จะมีถ้ำเปิดออกมานะผมแล้วก็สามารถใช้โปเกมอนเนี่ยเข้าไปจับ monster ได้นะผมในถ้ำนี้จะมี monster อยู่แค่2ชนิดนะผมก็คือ หลายๆคนคงนึกออกแล้วว่าตัวอะไรเอ่ยที่สามารถผสมพันธุ์ได้โดยที่ข้ามสายพันธุ์ได้ ไม่ใช่ตัวนี้ไอ้บ้า โอ้ยนี่ก็ไม่ใช่มันจะมีแค่2ชนิดครับคือตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งครับผมตัวที่เราตามหาคือตัวนี้อย่างแน่นอนเอ้ยไม่ใช่ โอ้โหไปไหนหมดวะ เฮ้ยไม่มาเลยวะถามจริงงั้นกูฆ่าแล้วกันนะเฮ้ยไม่ใช่ดิ นี่ครับตัวนี้ครับผม ดิโต้นะผมหรือจะที่เรารู้จักกันดีๆก็คือโปเกมอนที่ชื่อว่าเมตามอนนะผมเมตามอนเนี่ยสามารถที่จะลอกเลียนแบบนะผมตัวนั้นได้เลยนะผมอันนี้ผมให้ดูผมว่าผมรวมใช้ท่ารวมจิตนะฮะ มันสามารถที่จะก๊อปปี้ร่างเราไปได้และสามารถใช้ท่าได้เลยนะผม ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เราสามารถใช้การขยายพันธุ์ monster เราได้นะผมก็ monster บางชนิดเนี่ย อย่าเรียก monster เลยโปเกมอนบางชนิดเนี่ยก็เวลาที่เขามาให้เราจับเนี่ยเขาจะมาเป็นร่างสองเลยนะครับเราก็ต้องไปหาร่างสองมาแล้วก็ใช้เมตามอนเนี่ยผสมพันธุ์หรือไม่ก็ใช้ตัวเขาเองผสมพันธุ์เพื่อให้เกิดเป็นร่างแรกเพื่อให้โปเกเด็กสมบูรณ์ผมในถ้ำนี้ครับนอกจากจะมีเมตามอนแล้วนะผมก็ให้เดินไปทางขวาสุดนะผมจะเจอกับฟอสซิลนะผม ฟอสซิลที่ถนนสาย แป๊บนึงนะครับสักครู่หนึ่งโปเกนาวี โปเอ็นแมป ฟอสซิลเราเก็บมาจากตรงบริเวณนี้นะผมถนนสาย111นะผมก็จะมีฟอสซิลอยู่ที่เราได้ฟอสซิลมาเป็นตัว monster โบราณนะผม แล้วก็จะมีเรียกอะไรนะหอคอยหายไปจาก part ที่ไหนไม่รู้ลองกลับไปดูนะครับผมทำให้เราสามารถมาเก็บฟอสซิลกันในที่ได้นะผมนี่ครับผม loot ฟอสซิลครับ ตอนแรกเราได้ cloud fossil มานะผมโอเค ไหนๆก็ไหนแล้วครับเดี๋ยวเราจะไป ไปไหนดีวะไปนี่แล้วกันเดี๋ยวเราจะไปรับของก่อนเนาะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตตัด part แป๊บนึงนะผมตัด part ที่หมายความว่าเดี๋ยวจะทำให้ไข่สามใบนี้ฟักมาก่อนนะผมแป๊บนึงครับ โอเคครบ3ตัวแล้วนะผมมาดูกันว่าแต่ละตัวออกมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะผมเห็นไหมครับส่วนใหญ่จะท่าพิเศษที่จะจับพ่อแม่มาหมดเลยครับผมคือท่า Surf Waterfall นะฮะ ถามว่าทำไมเพราะว่าท่าเนี่ยมันเป็นท่า HM หรือคือ Hidden Machine นะผมเป็นท่าเขาเรียกว่าท่าลับ อ่านว่า Machine หรือเปล่าผมจำชื่อไม่ได้ขอได้ดูนิดนึงนะผม นี่ครับเป็นพวกท่าแบบนี้ครับผม HM ครับ ซึ่งไอ้พวกนี้จะทำให้ monster เนี่ยที่ฟักออกมาเนี่ยไปติดท่านั้นเขาให้นะผมซึ่งสามารถลบท่าทิ้งได้ครับแต่ว่ายังไม่จำเป็นกับเรานะผม โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตไป เก็บ monster ก่อน เก็บโปเกมอนก่อนจึ๊บ เป้าหมายของเรายังเหมือนเดิมนะผมก็คือการจับโปเกมอนให้ครบทั้งหลายตัว <laughs> ทั้งหลายๆตัวนะใช้คำว่าหลายๆตัวตัวนี้ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่านะครับไม่เคยลองเหมือนกันนะ โปเกมอนตัวอย่างเช่นพูลินนะผมเอาตัวอย่างเลยพูลินง่ายๆนะผม พูลินจะมาถึงเป็นร่าง3เป็นร่าง2มาเลยนะผมซึ่งทำให้เราต้องหาทางไปทำให้มันกลายเป็นร่าง1มาก่อนนะฮะ ตัวนี้เช่นกันนะผม อันนี้ชื่ออะไรนะลืมชื่อไปแล้วช่างมันเถอะ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปเอาฟอสซิลที่ได้มาเนี่ยไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปคืนสภาพก่อนแล้วกันเนาะ โอเค ฮะว่าไงนะนี่เธอเจอฟอสซิลก็เหรอ อยากทำให้ monster กลับมามีชีวิตอีกครั้งอ่ะ คือฉันขอได้ไหมอ่ะ เอาสิโอ้ขอบคุณมากเลยว่าแต่มันมี2ฟอสซิลเลยเหรอเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราใช้เวลาทำงานสักครั้งหนึ่งก็ อ๋อเราไม่ได้เอาฟอสซิลไปแลกทั้ง2ตัวเลยครับ ว่าแต่เอาไหนดีล่ะที่จะฟื้นสภาพน่ะเอาเป็นคราวก่อนแล้วกันโอเคได้เลย นะครับแล้วก็ออกไปครับ กลับมาใหม่เอ้ยเฮ้ยไม่ใช่ โอเคขอบคุณที่รอนะนี่คือฟอสซิลไม่ใช่ ฟอสซิลโปเกมอนของคุณได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งแล้ว ฟอสซิลเนี่ยเป็นโปเกมอนโบราณนะ โอเค พีค nickname ไหมไม่ครับที่ได้มาคือตัวนี้ผม นี่คือเราเลือกมาตอนแรกจากถนนสาย111นะผม โอเคแล้วก็มี2อันใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราไปใช้ route อีกอันนะผม โอเคนายมีฟอสซิลแล้วใช่ไหมพูดเหมือนเดิมไปเลยอ่ะแล้วก็เดี๋ยวก็รอแป๊บนึงครับผม โอเคโปเกมอนอีกตัวนะผมเป็นมอนประเภทรากไม้นะครับ นี่ โอเคผมว่าในอะไรกันนะโปเกมอนไอในอดีตเขาเรียกอะไรโปเกมอนโบราณครบ2ตัวแล้วนะผม ต่อไปก็คุยกับคนนี้นะผมเพราะว่าเราจะได้รับของอ้าวเฮ้ยไม่ได้เหรอ ถ้างั้น ไอ้นั่นเราไปไหนวะรับมาแล้วยังวะไอเนี่ย อะไรนะโปเกมอน EXP อ่ะ EXP Share อ่ะ เฮ้ยพะโล้แตก XP Share หาย ถามจริง XP Share หายไปไหน ถ้าไม่อยู่นี่ก็ต้องอยู่ที่นั่นแล้วแหละมูโปเกมอนแล้วแหละ อันนี้มีอะไรเนี่ยใส่อะไรอยู่ อ๋อใส่สร้อยน้ำอยู่อันนี้ใส่แว่นตากันแดดอยู่อันนี้ใส่น้ำมันแท็กอยู่ โอเคขออนุญาตหาแป๊บนึง ไม่เจอจริงๆหรอมันอยู่ไหนวะ ช่างมันครับเดี๋ยวเราเก็บพวกนี้ไว้ก่อนแม่งรกไปหมดแล้วเนี่ยให้ตายเถอะอันนี้เพิ่ม speed ทีหลังอันนี้หินการยับยั้งวิทยาการโอ้ไม่ต้องเลยกราว บิ๊กเพล นักเกิลสตาร์ เลชแชทไอ้พวกนี้ไม่ต้อง เบิร์นฮิลไฮเปอร์บาบาบาไม่ต้อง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  สตาร์ดัสด้วยอ่ะไม่เอา อันนี้ต้อง อ๋อนี่ไทนี่มัสลูมไม่ต้องครับ อ่ะหมดแล้วโอ้ไม่มีจริงว่ะหาทั่วแล้วหาจนทั่วแล้วไม่เจอ อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวต่อไปผมว่าเราน่าจะไปลอง แถวๆนี้ดู หลังจากที่เราจับกลาดอนกับไคโอก้าแล้วเนี่ยเทพที่เราเคยจับทั้งหมดแล้วมันหมดไปแล้วใช่ไหม แถวนี้ก็ไม่ขึ้นหรอวะ แย่จัง โอเคครับเดี๋ยวเราไปจับโปเกมอนที่เป็นโปเกมอนเขาเรียกแปลกๆดีกว่าเนาะหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้มาแถวนี้นะผมเดี๋ยวพาไปแล้วกันครับ ขั้นแรกนะผมเดี๋ยวเราต้องหาโปเกมอนที่มีท่า Surf ติดตัวไปก่อนนะครับแล้วก็ต้องโปเกมอนที่มีท่า Cut ด้วยนะผม โอเคเดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อนเนาะช่องนี้ก็ได้อะ เราจะเอา เอาลูกพ่อไปไหนวะ โอ้ยลูกหายอ๋อฝากเลี้ยงไว้โอเคนี้ไปแล้วครับผมเอาลูกไป เราต้องการแค่ท่า Surf กับท่า Cut ก็พอแล้วผมเดินขึ้นมาบนครับ โอ้ยบัง โอเค ผมใช้การวิ่งเอานะเพื่อไม่ให้คนดูปวดหัวนะผมนะครับเซิร์ฟครับ ว่าตรงนี้นะผมจะเจอกับทางเป็นทางเชื่อมเข้าไปนะผมนี่ครับตรงนี้เลย ตรงนี้จะมีเทรนเนอร์อยู่แหละหลายกลุ่มอยู่นะผมฉะนั้นแล้วเราก็ จะสู้ได้แล้วแต่ผมขอไม่สู้แล้วกันที่เกียจ อ่ะ โอ้ไม่รอด มีของให้เก็บเยอะแยะแถวนี้นะผมแล้วก็มีโปเกมอนพิเศษบางตัวที่หาได้เจอเฉพาะแค่บริเวณนี้เท่านั้นนะครับ เย้ ใช้ท่า Psychokinesis เลย ท่าต่อสู้แพ้ท่าพลังจิตนะผม ตายไปซะ ขออนุญาตเร่งแล้วกัน โอ้ยเอาท่านี้ไปเลยกันพลังจิตขั้นสูง ยาโอ้โห โอเค Heal Powder ครับผม Heal Powder ทำอะไรได้เอ่ยขอดูหน่อยสิ Heal Powder คือแก้พวกปัญหาอะไรพวกนี้ได้ตรงนี้ monster 2ตัวครับไม่ใช่ไอ้คู่ต่อสู้2คนนะผม เดี๋ยวใช้ท่านี้ให้กับตัวนี้นะผมเสร็จแล้วก็เปลี่ยนมันมาเป็นแลคอซ่านะผมไปลูก ผม level up เลย เย็ด Sand Attack ไม่เอาทำไมเอามาทำไมวะ อุ้ย ใช้แต่ตัวนี้ครับผมแล้วก็เลคอซ่าใช้ท่า Outrage ถ้า Outrage เป็นท่าไม่ตายอยู่แล้วนะผมก็ทำลายล้างอยู่แล้วไม่ต้องคิดอะไรมากนะผมกดไปเรื่อยพอเดี๋ยวก็ตายหมู่อยู่แล้ว โอเคตัวนี้ได้พืชมานะผมเป็นพืช ไม่รู้บอกไม่ถูกอะหน้าตาแปลกๆเนาะ เก็บทั้งหมดครับ โอเคต่อไปตรงนี้นะผมพุ่มหญ้าตรงนี้แหละครับจุดเด่นจุดเด็ดของแถวนี้เลยเด็ดมาก อันนี้ไม่ค่อยเด็ดเท่าไหร่แต่ว่าก็ดี พอจะจับ ไปเลยใช้อัลตร้าโปเกบอลพอแล้ว เวล23โปเกบอลได้พอแล้วผม หวานเดือน ปี เย่ ง่าย easy มาก มาขออีกตัวหนึ่ง มันต้องเป็นตัวที่เราต้องการแน่ๆตัวนี้โอ้ไม่ใช่ ระวังนะครับเจออยู่เจอ monster เป็นดาวปิ๊งปิ๊งมานี่จับไม่ทันนี่งานหยาบนะ โอ้โหตัวนี้ก็ดีนะ เอาไปด้วยกัน โอเคครับ ทำให้หลับก็เพิ่มโอกาสติดในการจับแล้วผมแต่ว่าถ้าเกิดทำให้เลือดน้อยด้วยยิ่งมีเพิ่มโอกาสในการจับมากขึ้นนะผม แต่ในที่นี้ที่ผมไม่ยอมตีเพราะว่าผมกลัวเขาจะตายหาด้วยท่าโจมตีผมนะฮะ ปาไปเรื่อยๆผมโปเกบอลราคาถูกครับเรามีวิธีปั๊มเงินอยู่นะผม โอ้ my god อ่ะลองตีก็ได้อ่ะ อย่างที่คิดเลย เอาตีไม่ได้ตัวอย่าเลย โหที่เราต้องการไม่ตรงนี้ครับผมที่เราต้องการยังไม่เจอเลยครับแถวๆนี้แหละ ขออนุญาตเร่งคลิปนะผมปึ๊บ เจอแล้วนี่ไงภูลิน โปเกมอนประเภทร้องเพลงนะผมซึ่งมีความสามารถในการทำให้เราหลับได้อย่างง่ายดายมากๆนะผมเพราะว่าท่าโจมตีหล่อนของหล่อนเนี่ยไม่ใช่ดิท่าจุดพีคของหล่อนเลยคือจะเป็นท่าโจมตีด้วยเสียงเพลงนะผมก็ใช้ Ultra Ball ไปเลยนะครับ โอกาสจับติดมันก็น้อยอยู่สมควรของตัวนี้นะผมก็จับไปเลยแล้วกัน Ultra Ball จบๆกันไปนะผม แค่นั้นแหละ แค่ผมได้เรียบร้อยแล้วภูลินที่ต้องการนะผมขณะนี้มีตัวเดียวแหละที่เป็นเด็ดๆเลยภูลินนะผม แล้วก็เรียนมาเก็บของนิดนึงให้ครบๆไปนะผม TM1 ดับตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้รู้สึกจะมีของอยู่มั้ง เอาไม่มีไว้ จักรยานเลยมาเชจักรยานเร็ว โอเค ได้ iron มานะผมก็เป็นค่าพวก EV Evolution ของตัว monster โปเกมอนเรา แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งที่เป็นที่ drop โปเกมอนที่หลายๆคนคงอยากได้มากนะ หรือจะเราเรียกมันว่าโมบันดาโมบันดาโมบันว่าโมบันว่าตัวหาช่างแม่งเหอะมังกรอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราไป drop กันเนาะ เหลือคนเก็บไป part หน้าดี ครับผมไปเลย คันนี้แหละ part เดียวจบๆกันไป part หน้าได้จับตัวอื่นกันบ้างแถวนี้จะเบื่อแล้ว โอเคครับวิ่งมาครับ ถ้ำอันนี้ถ้าเกิดจำไม่ผิดจะเรียกกันว่าถ้ำดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์ถ้ำที่เกิดการปะทะตอนระหว่างที่เกิดอะไรนะที่แกงแมกมาขึ้นมายึดมั้งใช่ป่ะแมกมาหรือควาวะจำไม่ได้ว่ะหลาย part แล้ว ครับผม ที่จับว่าน่าจะไปกันผมก็คือจะเป็นตรงนี้ครับว่ายน้ำไปเลย มัดเขียดใช้ท่า Surf เลย แล้วใช้ท่าไต่น้ำตกขึ้นไปนะครับอันนี้สำหรับผู้ที่เล่นจบลีกเท่านั้นนะผม เพราะว่าเป็นท่า HM8 นะผมซึ่งหาได้จากการจบลีกเท่านั้นนะผมไม่ใช่หาได้ตอนลีกยิม8เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะเป็นทางขึ้นไปตรงนี้ขึ้นไม่ได้ครับให้ลงครับผม แล้วก็เดินอ้อมมาครับ ผมว่าในถ้ำนี้บอกเลยว่าเก่งทุกตัวนะผมแนะนำให้จับไปก็ดีนะฮะ เห็นปะเก่งนะถือว่าถึกมากเลยนะถ้าเกิดเทียบกับ monster ทั่วไปอ่ะ โอเคครับจับกันเลย เพราะว่าตอนนี้เป็นประเภทดวงดาวนะซึ่งเป็นโปเกมอนพิเศษที่ไม่มีเพศนะผม เรียกว่าไงดีเป็นโปเกมอนที่เหมือนกับว่าถ้าเกิดเป็นตามเรื่องเล่านะจะเป็นประมาณว่า เป็นโปเกมอนที่ติดมากับกลุ่มดาวเว้ยแล้วก็ตกมายังโลกเว้ย เป็นโปเกมอนที่มีความพิเศษที่ดีมากนะผมเลยว่ามันเจ๋งมากนะฮะ อันนี้ก็เป็น ไม่เอาไม่สู้ไม่อยากสู้ หอย หรือว่าเรามาผิดทางวะ เดี๋ยวเราขอฆ่าก่อนแล้วเนาะ ไม่ผิดไม่น่าผิดไม่น่าผิด ครับเดินครับจึ๋ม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 โอเคไม่ผิดทางครับถูกแล้ว ตรงนี้ผมก็เดินลงน้ำมาต่อครับ ไป จะถึงแล้วนิดเดียว เดี๋ยวรองว่าคุ้มแน่นอนโอ้โหซูแบทเวล30เอากลับบ้านได้ไหมโอ้อย่าเลยตายหาไปแล้ว ตรงนี้ผมเจอถ้ำลับอยู่ครับนี่เลย ดูเหมือนไม่มีอะไรนะผมเป็นแค่ทางซอกเล็กๆโง่ๆนะฮะแต่จริงๆแล้วมีโปเกมอนที่เราต้องการอยู่นะครับ ไม่ใช่โซแบทไม่ใช่เอง ตรงนี้มีของอยู่คือ TM2 คือท่า Dragon Claw นะผม เห็นท่าแล้วคุณไหมเอ่ยท่า Dragon Claw คือกรงเล็บมังกรนั่นเองหมายความว่าแถวนี้มีบอลอะไรเอ่ยเดี๋ยวก็รู้ครับ ไม่ใช่แกซูแบท ขออนุญาตวิ่งแล้วกันนะผม นี่ครับ บากอนนะผมหรือโมบันด้านั่นเองที่เราตามหากันนะฮะ เอาจริงมันเจอยากกว่านี้นะแต่ไม่รู้ทำไมเจอง่ายๆเป็นหนึ่งในโปเกมอนที่เรียกว่าเก่งแล้วเนาะ disable ไปเลย เรียบร้อยครับปลดท่าเรียบร้อยต่อไปแค่ double slap ถามว่าเอามาตายทำไมก็เอามาให้เลือดฝั่งข้ามลดสักนิดหน่อยก็ยังดีนะผมใช้ท่าซิงเลยเอาหลับว่ะ ฮูลี่เอ็กแท็ก อุ้ย ซิง พอแล้วครับ โอเคครับต่อไปก็ใช้ Ultra Ball ไปเลย ร่างสุดท้ายผมว่าตัวนี้เท่มากนะผมแล้วใครไม่มีในครอบครองนี่บอกเลยว่าพลาดนะฮะ ไปเลย3จึ๊ก โอเค ตึ๊ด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  โอเคผมโมบันด้าครับที่ได้มาตอนนี้นะผม แล้วก็มีวันบางชิ้นที่เราคิดว่าน่าจะใช้งานได้นะผมก็จะมีพวกโปเกมอนประเภท ดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์เราจับไปแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวเราหาดวงจันทร์ก่อนเนาะ นี่ดวงอาทิตย์ไม่เอา ร่างดวงจันทร์อยู่ไหนเอ่ยอ๋อลืมไปครับดวงจันทร์จะเกิดเฉพาะภาคของโปเกมอน ภาคอะไรนะ Sapphire Sapphire หรือ Ruby ไม่รู้อะแต่จำได้ว่า Emerald เกิดแค่อันเดียวนะผม ซึ่งแนะนำนะครับให้เอาโปเกมอนที่มีท่า Dig ติดด้วยนะผมเพื่อให้เราออกจากถ้ำนี้อย่างง่ายดายนะครับ Dig เลย วืด โอเคผมต่อไปก็เดี๋ยวเราจะไปจับโปเกมอนที่เรียกได้ว่าหายากและ rare ตัวหนึ่งนะผมโปเกมอนที่ประเภทกระดิ่งนะผมก็อะไรแล้วก็งงว่าพี่โปเกมอนกระดิ่งมันตัวอะไรวะเดี๋ยวเห็นคงรู้เองแล้วกันผมไปครับ โปเกมอนกระดิ่งนี้นะผมอยู่ที่สุสานนะผมแล้วเราจะต้องเตรียม repel ไปนะผม ใช่วะ repel วะที่เป็นโปเกมอนไอสเปรย์ป้องกัน monster สเปรย์ป้องกันโปเกมอนอะ เพราะว่าโปเกมอนเขาเรียกว่าอะไรสุสานเนี่ยโปเกมอนจะเยอะมากนะผมซึ่งทำให้เราเนี่ยเรียกว่ารำคาญเลยทีเดียวนะฮะ และที่เราต้องไปหาโปเกมอนตัวที่เราว่าเนี่ยมันอยู่ชั้นบนสุดนะผม หรือว่าจำได้ว่าใน part เราเคยบอกไปแล้วนะว่าโปเกมอนตัวนั้นอยู่ที่ไหนนะผมเพราะว่าจำได้ว่าเคยบอกไปแล้วแต่ part เก่าๆเลยใครดูมาตลอดน่าจะจำได้แหละ เนี่ยจะมีโปเกมอนผีออกมาเต็มเลย เราก็ใช้ที่เราเตรียมมาซะ นี่ไง Super Repel โอเคครับฉีดไปครับแล้วก็วิ่งครับ โอ้โหเทรนเนอร์เพียบเลยโอ้ตายห่าลาดหิน โอ้มัดไม่ได้สู้ไม่ได้เอาไงดีวะ อ๋อตายโธ่ โอ้โหพวกมึง ตายแม่งหมูอะเอาตายตายตายอันนี้เราเร่งแล้วนะโอ้เยอะ เฉลี่ยแล้วมันจะอยู่ประมาณ31 30 30 31นะผมประมาณนี้แหละไม่เกินกันนี้หรอก โอเคครับเก็บของครับ Ultra Ball โอ้แค่นี้ยังไม่คุ้มเลย โอเคครับไปชั้นต่อไปครับชั้นบนสุดที่เราต้องไปนะผม โอ้ย อุ้ยโซนัส โอ้ยโอ้ยแต่ละตัวพลังจิตล้วนๆเลยอ๋อก็เป็นผีนี่หว่าถูกเลยนี่หว่าโอ้ย โอ้ยบ้าเอ้ยเยอะเยอะเยอะนี่ผมเร่งแล้วเนี่ยขออนุญาตที่เร่งนะผมเพราะว่าขี้เกียจต่อสู้นานๆนะผม โอเค โอ้ย เดี๋ยวนะรู้สึกว่าผมจะมาผิดทาง นี่ว่านี่คือจำผิดทาง โอ้ตายห่าตัวนี้ พลังจิตสู้มันไม่ได้ เอาเลโคซัมสู้ เอาเหล็กแม่งเลย เออ ใช่ครับจำผิดทางจริงๆด้วยนะผม โอ้ยเรือผิดทาง โอเคครับ TM 30ท่า Shadow Ball นะผม มาผิดทางอย่างที่คิดไว้อย่างที่คาดการไว้เลยนะผม ตรงนี้มีอีกอะไรเนี่ย Lack Incense นี่คืออะไร ถือต้องมาหาของแล้วกัน จะทำให้ เอฟเฟอรี่ตกต่ำลง ฝั่งตรงข้ามหรือฝ่ายเรา โอเคครับ ที่เราจะไปจริงๆนะผมคือฝั่งซ้ายนี่ฮะไม่ใช่ทางนั้นนะผม <laughs> ขออภัยด้วยนะฮะ รู้สึกตัวเองผิดมากเลยตอนนี้ ขออภัยจริงๆด้วยนะฮะ เลื่อนรถละรำคาญ ใช้ Hyper Potion อันนี้คือความรำคาญล้วนๆไม่มีอย่างอื่นเจือปน นะครับเดินไปได้หมดเลยครับบนสุดเลยอ้าว แกงแม่งมากแกงคอทำอะไรกันวะ อ๋อจะมาตามหาโอ๊บเพื่อไม่ให้มันนั่นกี่ครั้ง ตำนานใหม่ของโฮเอ็นก็เหรอ โอ้มันนานมากเลยอ๋อไม่ใช่ก็คือบอกว่าต้องการจะฟังตำนานใหม่ของโฮตำนานครั้งใหม่ของโฮเอ็นงั้นเหรอเออไม่ฟังละขี้เกียจ ครับผมตรงกองหญ้าแถวนี้เราจะมาเจอแล้วเอาไม่ใช่ดันน้ำดับคิวนี่มาโอ้เซ็งไม่ใช่ นึกว่าใช่โอ้ตายแล้ว โอ้ยเราก็เผลอดีใจ ซิงเลยลูก กูเรียกแหกลูกกูเรียกแหกรัวเลยลูก สู้เขาไม่ได้ก็เปลี่ยนโตลูก Double Slap โอ้โหตีไม่ได้แล้วมันกูปาบอลแม่งเลย หาท่าตีมันไม่ได้ครับมันเป็นท่าเรื่องอะไรพูดผีอะตียากอะเอาต้องเบารัวๆไม่ติดเรื่องมือเอาดิเอาอะเออติดเว้ยเออ โอเค ได้มาแล้วหนึ่งตัวครับผม อีกแล้วที่ต้องการเป็นว่อนกระดิ่งนะครับซึ่งยังหาไม่เจอนะผมซึ่งขอเวลาสักพักหนึ่งแล้วกันเนาะ ขออนุญาตเร่งแล้วกันหายากนะจริง โอ้โหดูดิแต่ละตัว สมควรยากปะล่ะไม่มาแต่ตัวผีนั่นเลย เดี๋ยวขออนุญาตหาสักพักหนึ่งเดี๋ยวเจอแล้วเดี๋ยวบอกนะครับ เจอแล้วนี่ครับผมโปเกมอนกระดิ่งที่เราว่านะผมเป็นโปเกมอนที่บอกเลยว่าหายากพอสมควรพอๆกับคิตตี้เลยนะฮะคิตตี้ก็แมวชมพูแหละ โอเคครับเราจะจับกันไปเลย <coughs> อันนี้คือเราจะ part นี้นี่คือตามจับโปเกมอนหายากนี่เลยเนาะเออ ไม่ใช่หายากหรอกเรียกว่าเจอตัวยากแล้วกันนะครับ อุ้ย แตกกระจุยเลยเอาไป3ลูก โหไม่กระตุกกระดิกให้กูเลยเอาวะ รอลุ้นดีกว่าครับ ไม่เร่งไม่เร่งอุ้ยไม่มีให้ลุ้นเลยวะ เปลืองบอลนิดนึงครับตัวนี้บอกเลย โอ้โห จะตีก็ไม่ได้กลัวมันตาย ไปครับ โอ้โหไม่กระดุกกระดิก เฮ้ยใจอ่อนนิดนึงก็ได้นะขอร้อง หนึ่ง โอ้โหหนึ่ง นึกใจอ่อนแค่นี้ก็ได้นะมากับกูอยู่กูดีกว่านะเราเลี้ยงดีขอร้องเออ หนึ่ง สองสองแล้ว โอ้ย มันเปลืองบอล หนึ่ง สอง สาม yes เคโปเกมอนกระดิ่งตัวนี้เรียบร้อยเสร็จเราแล้วนะครับ โอเคครับ อันนี้ part นี้ก็น่าจะจบลงด้วยการจับโปเกมอนหายากหลายๆตัวนะผมซึ่งบอกเลยว่า เป็นโปเกมอนที่เด็ดมากนะผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราอยากจับมากเลยแต่ว่าเราหาไม่เคยเจอนะผมโปเกมอนที่ชื่อว่าฮิมบาสนะผม เขาบอกว่ามีคนมาเม้นในคลิปนะครับในคลิปเก่าๆผมอ่านทุกคลิปนะบอกไว้ก่อนนะ ฮิมบาสเป็นโปเกมอนที่ต้องใช้โอเบตในการตกเขาว่าอย่างนั้นผมไม่รู้จริงหรือเปล่านะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่า เขาบอกว่าใช้โอเบตตกเนี่ยทำให้มีโอกาสตกเพราะว่าโอบะไอฮิมบาสเนี่ย เป็นโปเกมอนที่เรียกได้ว่าเหมือนกับหรือคล้ายคลึงกับคิงคอยหรือคอยคิงหรืออีปาบานางู นะฮะ ครับเราไปลองกันดีกว่า ไม่ใช่ดิ โอเบต โอเบตอะ ติดกลับแล้ว โอ้โหคิงคอยมาแต่ไกลเลยเมกาเคป อีเมกาเคปมาแต่ไกลเลย ไม่มีอะไร ครับเราจะตกที่ฝั่งนี้นะฮะไม่ต้องไปไหนครับผมไม่อยากไปเยือนนะผม มันมีทริคตกเยอะแยะเลยแต่เราไม่ฟังนะผมเราจะไม่สนใจเราจะใช้วิธีการตกของเราคือการใช้คันเบ็ดโยนไปแล้วก็นั่งกดจึกๆนะครับ เมื่อไหร่จะมานะ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งแปลกใจจริงๆปลาไม่กินเหยื่อ โอ้ยกินคอยมาทำเดือยอะไรวะลูกเฮ้ย เอาฮิมบาสมา โอ้โหกินคอยมา 3-4 ตัว นี่มันดงปลาชัดๆ คิงคอยเปรียบเสมือนปลาสวายอะแล้วเราปลาเบ็ดไปหาปลาทอหาปลาคาร์ฟในบ่อปลาสวายอะ โดนแดกหมดแล้วป่านเนี้ย ฮิมบาสร่างแรกนี่บอกเลยว่าน่าเกลียดมากแต่ร่างสองนี่บอกเลยว่าสง่างามมากใช้คำว่าสง่างามเลยนะสวยมากอะชอบ ปัญหาคือยังไม่ได้เลย part นี้จะได้ไหมเนี่ยฮะ ต้องได้แล้วแหละจริง part นี้ต้องตามหาเพราะมันหายากให้เจอเว้ยเอาให้ครบเอาให้ครบ ครบแล้วห้ามเลิกนะ มาเลย เมื่อก่อนเป็นความคิดนะว่าถ้าเกิดเราฆ่ามันหมดป่าเนี่ยฆ่ามันหมดน้ำเนี่ยมีโอกาสที่ไม่เจอมันอีกแล้ว เราคิดอย่างนั้นแหละจนกระทั่งเราอยู่บนทุกวันนี้ ไร้ประโยชน์ชิบหาย โอเคครับเดี๋ยวเราปรับ part นะเดี๋ยวเราค่อยเจอเดี๋ยวค่อยว่ากันนะผม ผลจากการที่เราได้ลองใช้เบ็ดเก่าตกมาราวๆครึ่งชั่วโมงเต็มๆนะฮะบอกเลยปวดนิ้วมากแม่งไม่ได้เลยฮะนั้นเราจะลองกลับไปใช้ super เบ็ดต่อนะผมเพื่อจะได้ลองอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีอะไรโผล่หน้ามาไหมนะฮะ โอเคตกให้ดูสัก 2-3 ตัวเลยเดี๋ยวจะตัดไปอีกช่วงหนึ่งแล้วกัน ช่วงที่เจอแล้วเลยอะ ว่าเมื่อก่อนผมจำได้ว่าใช้เบ็ดเนี้ยตกมันเจอ โอ้ยไม่เอาเองได้ไหม ตกเบ็ดเล็กเจอฉลามเอ้ยเจอเบ็ดตกเบ็ดเล็กเจอคิงคอยตกเบ็ดใหญ่เจอฉลามเอาก็เลยมึงเอาที่มึงสบายใจ แต่เบ็ดใหญ่จะตกยากกว่านะ เพราะมันต้องใช้การหลายจึก ของเบ็ดเล็กนี่จึกเดียวขึ้นเลย นะครับ อีกสักตัว ให้คนดูเขาเห็นลูก โอ้โหสุดยอดเลยฉลามล้วนๆ โอเคครับไป ถ้าอีก3ตัวไม่ได้เลิก แม่งประมาณตัวเดียวโคตรเสียเวลาเลยจะชั่วโมงแล้วเนี่ยเหนื่อย มาอีก3ตัวถ้าไม่ได้นะ โอ้โห1ไม่ได้ <sighs> อันนี้คือเบ็ดแบบเบ็ดระดับสูงสุดนะผม super rod เฮ้ย ตกให้มันติดๆหน่อยก็ได้นะบางทีอ่ะ หนึ่งแล้ว สองสองจึกละ สามจึก สี่จึกห้าจึกแน่นอน ห้าอุ้ยหกแล้วเหรอ หกจึกไม่ต้องเป็นฮิมบัส โอ้ย ตัวสุดท้ายถ้าไม่ได้เลิกเล่นไม่จับแม่งแล้วเบื่อรำคาญยากงอแงงูงี้ ตัวสุดท้ายเป็นฮิมบัสใช่หรือไม่ แถมอีกตัว หงุดหงิด หงุดหงิดมากหลายพลาด มา สองแล้วครับสองจึกสองจึก สามจึก สี่จึก ตืดตืดตืดโอ้ยไม่ได้ปอฉลามหรือไงไม่จกไม่จับแม่งแล้วกลับบ้าน โอเคก็ผมตีรับจุดจบหน้าผมนายปริเศษพยายามข้อเกียร์ครับทุย ก็ พูดติดปากไปหน่อยก็ขอบคุณที่รับชมติดตามหน้าผมนายปริเศษวิชาหนุ่มก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กด subscribe และกดแชร์กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย ไม่ไหวแล้ว บอกไว้ก่อนนะผมการทำการที่คลิปจะออกไวแค่ไหนยิ่งคุณทวงมากคลิปนี้ออกไวมากนะครับขอบคุณที่รับชมมากบ๊ายบาย
ขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ